อันนี้เราพูดถึงหาดใหญ่ก่อนเนาะแต่ว่าอยากให้ระลึกไว้อยู่เสมอว่าสตูลพัทลุงนครศรีธรรมราชปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ยก็หนักมากเช่นเดียวกันนะคะเวลาพูดว่าน้ำท่วมหาดใหญ่น้ำท่วมหาดใหญ่เนี่ยคือพอเราแบ่งโซนได้แล้วลำเลียงอาหารน้ำยาไปให้คนได้แล้วเนี่ยต้องดูว่าตกลงฝนที่มันลงมาหนักที่พยากรณ์ว่าจะลงหนักถึงหนึ่งธันวาเนี่ยจะหนักที่จุดไหนบ้างเพราะแปลว่าจุดนั้นน้ำจะยังไม่ลดคือน้ำท่วมใต้เนี่ยถ้ามันไม่ลงมาอีกเนี่ยแป๊บนึงมันก็จะลดแต่ถ้ามันลงมาอีกมันก็จะไม่ลดเหมือนสถานการณ์ณตอนนี้นะคะก็ต้องดูว่าตรงจุดไหนจะวิกฤตระดับแดงเข้มวิกฤตระดับม่วงอย่างไรมันจะได้จัดการถูกนะคะเพราะว่ามันอาจจะไม่จำเป็นต้องลำเลียงคนออกไง
ใช่ ครับ ครับ อืม
ถ้าเป็นจุดที่คาดว่าเดี๋ยวน้ำจะลดภายในวันศุกร์ภายในวันพฤหัสเนี่ยก็เอาอาหารไปให้เขาใช่ไหมคะลำเลียงลำเลียงเฉพาะคนป่วย
ครับให้เขาอยู่ อยู่ในส ประคับประคองในในสภาวะนี้ให้ได้อีกนิดหนึ่ง
อ่า ใช่แต่ว่าถ้าจุดที่มันจะยังไม่ลดแน่ๆมันยังจะมีฝนเพิ่มน้ำจะมาเพิ่มเนี่ยอันนี้ต้องคิดแล้วว่าจะอพยพเขาออกมาอย่างไรซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยหวังว่าแถลงของรัฐบาลรัฐบาลที่ตั้งหน่วยฉุกเฉินแล้วเนี่ยก็หนึ่งบอกให้รู้ว่าตกลงใครเป็นแม่งานและแม่งานก็เริ่มทำทันทีแบ่งโซนประเมินความเสี่ยงในแต่ละพื้นที่ซึ่งจะเสี่ยงไม่เท่ากันนะคะแล้วก็ระดมทรัพยากรทั่วประเทศได้แล้วตอนนี้ต้องประกาศเตือนภัยระดับสี่คือการเตือนภัยมีสี่ระดับ
ครับ ครับ
ครับ
ภัยพิบัติมีสี่ระดับ
อืม
ตอนนี้เข้าใจว่าเป็นระดับสองซึ่งไม่ใช่ระดับสองนะคะ
ครับ
ระดับสี่ค่ะคือระดับสูงสุดนะคะตอนนี้มันวิกฤตสูงสุดทำถามว่ามันสำคัญยังไงคือยิ่งระดับสูงเนี่ยมันยิ่งให้อำนาจรัฐหน่วยงานรัฐในการระดมทรัพยากร
ครับ
แล้วก็เรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณนะคะเพราะฉะนั้นก็หวังว่ารัฐบาลจะจัดการอย่างทันท่วงทีเพราะเอาจริงอันนี้มันก็คือสายเกินไปแล้วล่ะแต่มันก็ดีกว่าจะสายไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ ใช่